ไม่พามันอาบอะไรขี้
วิ่งตามเลย มันจะให้อุ้มมันหรือเปล่า มาทางนี้ลูก เรียกมันเดี๋ยวชายล้วน
อะไร
มันมองไม่เห็นเปล่า พี่นั่งอยู่ไกลเกิน ต้องไปใกล้ๆมันหน่อย มันหาไม่เจอน่ะ
อยู่ใกล้นิดเดียวเนี่ยมานี่เนี่ยเดินได้เดินไม่เห็นเนี่ย กว่าจะมาถึงได้ ตรงปากมันไม่เคลียร์อะไรเองฮะ ป้า
ดูมันมาข้างหลังอะระวังเหยียบมัน
ตัวนี้คือกล้วย
ระวังเหยียบมันนะลูก
ลงจะได้ไปลง
<laughs>
แล้วมันก็จะติดเท้าพ่อไปเลย